สวัสดีเช้า ของวันที่ 25 กรกฎาคม 2565 นะครับ ตอนนี้เวลา 10:33 นาทีแล้วนะครับ แอดมายืนรอขบวนด่วนพิเศษ ดีเซลรางนะครับที่ 43 นะครับ ต้นทางกรุงเทพ ไปทางสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้นะครับ ออกจากสถานีกรุงเทพนะครับ ในเวลา 8:15 นาทีนะครับ ล่าช้า 25 นาทีนะครับ ปกติขบวนดีเซลรางด่วนพิเศษที่ 43 นะครับ ต้องออกจากกรุงเทพ ในเวลา 7:50 นาทีนะครับ วันนี้ถือว่าล่าช้า 25 นาทีนะครับ จากสถานีต้นทางกรุงเทพนะครับ ตอนนี้ขบวน ด่วนพิเศษที่ 43 นะครับ เดินทางมาถึง สถานีนครปฐมนะครับ ในเวลา 10:05 นาทีนะครับ ตอนนี้ก็เคลื่อนขบวนออกมาจากนครปฐมได้ประมาณสัก 20 กว่านาทีแล้วนะครับ คาดว่าจะผ่านบริเวณที่แอดยืนนะครับ ใน เวลาประมาณ 10:40 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า จะผ่านบริเวณที่แอดยืนประมาณเวลาเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่ามาถึงนครปฐมเนี่ยล่าช้าเพิ่มไปอีกนะครับ ล่าช้า 54 นาทีเลยนะครับ เพราะว่าออกจากต้นทางก็ช้า 25 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่ามาถึง บริเวณสะพานเกือกม้าชุมชนบ้านดงยางอำเภอบ้านโป่งเนี่ยซึ่ง อยู่ถัดจากสถานีบ้านโป่งมาทางด้านเหนือนะครับ ประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ ที่ใต้สะพานเกือกม้าแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าขบวนด่วนพิเศษที่ 43 ผ่านจุดนี้ในเวลาเท่าไหร่กันนะครับ ตอนนี้ ตอนถึงสถานีนครปฐมก็ล่าช้าไปแล้วนะครับ 54 นาทีนะครับ ถึงนครปฐม เห็นไฟมาแต่ไกลแล้วนะครับ ที่แอดคาดว่าจะถึงบ้านโป่งในเวลา 10:40 นาทีนะครับ ตอนนี้เห็นไฟมาแต่ไกลแล้วนะครับ ตอนนี้เวลา 10:35 นาทีนะครับ ก็ถือว่าทำเวลาน่าดูเลยนะครับ สำหรับขบวน ด่วนพิเศษที่ 43 นะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางสุราษฎร์ธานี วันนี้ล่าช้า ไปแล้วนะครับ 54 นาทีเมื่อถึงสถานีนครปฐมนะครับ ตอนนี้กำลังจะผ่านบริเวณจุดที่แอดยืนนะครับ ในเวลา 10:35 นาทีนะครับ คาดว่าอีก 1 นาทีก็จะถึงสถานี บ้านโป่งแล้วนะครับ จะจอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่งนะครับสำหรับขบวนด่วนพิเศษนะครับ ดีเซลรางที่ 43 นะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางสุราษฎร์ธานีนะครับ เป็นเครื่องยนต์แบบคัมมิน NTA 855 R1 ขนาด 350 แรงม้านะครับ แบบอิสระนะครับ มีพ่วงกันมา 3 คันเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับผ่านไปแล้วนะครับ บริเวณ สะพานเกือกม้าชุมชนบ้านดงยางนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ